ล็อกสเปคมาให้แล้วครับ หลายคนถามว่าตอนเดียวเพลาเดิมมีแบบบรรทุก สาม ตันไหม เดี๋ยวดูคันนี้ได้ทุกอย่างตามที่ต้องการแน่นอน เรามาดูตรงนี้ก่อนเลยครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ตัวนี้มันจะเป็นรถเพลาเดิมนะฮะ อันนี้ อีซูเครื่อง สามพัน นะครับ ก็ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งผมอันนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เหมือนเดิม เสริมแหนบมาเนี่ยโหคือแบบมันมันมันจัดแบบเต็มเต็มเลยนะฮะ คือถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือ สาม ตันเนี่ยได้แน่นอน อันยกตัวอย่างอย่างหนึ่งลักษณะงานที่สามารถเอาตัวรถแบบนี้ไปวิ่งได้ นั่นก็คือจะเป็นตัว ถังแก๊สนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยมันจะมีเป็นตัวปริมาตร และก็ถังเนี่ยคือมันจะเป็นตัวเหล็ก น้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัวอุปกรณ์ทั่วไปค่อนข้างมากถูกต้องใช่ไหมครับ ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะติดซุ้มล้อเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว นี่คือเราเอาย้อนกลับมาให้ดูกันอีกรอบหนึ่งว่า ถ้าเกิดตอนเดียวเนี่ย ซื้อสักคันหนึ่งนะครับ เราอยากจะบรรทุกเยอะกว่าปกตินิดนึง หรือเราจะคิดไงสองแง่สองมุมดีว่า เราอาจจะมีการใช้น้อยในบางครั้งคราว เราอาจจะมีการใช้บรรทุกเยอะในบางครั้งคราว ถ้าเกิดอย่างคลิปแบบนี้มันสามารถที่จะมองในมุมตรงนี้ได้ทันทีเลยนะครับ รถเนี่ยมันมีให้เราเลือกค่อนข้างที่จะเยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องการมากที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราไม่ต้องการจะเสียเงินในส่วนตรงนั้นเพิ่ม นี่คือสิ่งที่หลายคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน กรุงเทพคุณลูกค้าที่รักครับ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด จะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ตลอด เราสามารถที่จะกล้าพูดได้อย่างชัดเจน เพราะว่าเราคุยกับลูกค้าบ่อย เราคุยกับลูกค้าทุกคน เราคุยกับลูกค้าทุกอาชีพนะฮะเพราะนั้นเราเลยเข้าใจนะครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาต้องการแบบนี้แหละ นี่แหละคือสิ่งที่มันเป็นคำตอบที่เขาต้องการ เป็นคำตอบที่สวย เป็นคำตอบที่ดี และเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ มันก็ต้องได้เป็นแบบนี้ และตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยฟังแล้วจะตกใจ ช่วงนี้นะครับลูกค้าที่ดูในคลิปมาเนี่ยอันจัดให้แบบพิเศษสุดๆนะครับ ถ้าเกิดอย่างย้อนกลับมา เราขายตอนเดียวเนี่ยแบบดั้งเดิมเนี่ยเราขายกันยังไง มันไม่ใช่แค่เฉพาะที่นี่หรอกนะครับ แต่มันเป็นทั้งตัวโชว์รูมป้ายแดงด้วย ก็คือราคาเนี่ยพอมาปุ๊บ ก็คือจะได้เป็นตัวรถเปล่าแบบนี้แหละครับ ได้เป็นตัวรถเปล่าแบบนี้เลย เราอย่าไปนึกถึงแหนบ เราอย่าเพิ่งไปนึกถึงแหนบนะครับ เราได้ตัวรถเปล่าแบบอย่างนี้แหละ นี่คือการซื้อรถกระบะตอนเดียว นี่คือคำว่ารถกระบะตอนเดียวจริงๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดซื้อตอนเดียวกับที่ปฏิพัทธ์ออโต้ นี่แหละครับคือข้อดีที่หลายท่านและก็ลูกค้าที่รักทุกจังหวัดต้องหลั่งไหลมาซื้อแต่ที่เราเท่านั้นนะฮะ คราวนี้เนี่ย อันจะย้อนกลับมาให้ดูตัวด้านข้าง ตัวนี้ สามพัน นะฮะชัดเจนนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่อยู่ในช่วงรถผลิตปลายปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด อย่างงง อย่างงงนะฮะเพราะว่ารถเนี่ยอีซูเนี่ยพอเวลามันมาตามสายพานเนี่ยมันจะมีการระบุเป็นตัวรถอยู่ในช่วงปีอยู่ในช่วงเดือนอยู่ในช่วงแบบลักษณะประมาณนี้ซึ่งเราเห็นกระจังหน้ามันจะเป็นตัวที่เรียกว่าปี สองพันยี่สิบสอง แต่ทำไมอันถึงบอกว่ารถเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวรุ่นนี้คือมันอยู่ในช่วงปลายปีแต่ถ้าเกิด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราควรจะรู้จักกับตัวรถนะครับสิ่งที่มันอาจจะยังเป็นตัวข้อสงสัยมันเป็นสิ่งที่เรามีความต้องการอยากจะได้ในส่วนนั้น แต่ถ้าเกิดเราดูอย่างของตรงนี้ เราดูอย่างของตรงนี้นะอ่ะอันพูดกันแบบตามตรงเลยสมมุติว่าอย่างอันเป็นลูกค้าคนหนึ่งและต้องการรถเพลาเดิมที่บรรทุกสามตันได้เอาแบบช่วงซุ้มล้อเนี่ยไม่ติดกับล้อกระทะ นะครับแน่นอนว่ามันต้องมีการทำเพิ่มเติมมากกว่าตัวเพลาเดิมที่เป็นแบบปกติเพราะว่าของเดิมติดรถมาเนี่ยเนี่ยมันจะฝั่งละห้าแผ่นอันเดินเข้าไปในโชว์รูมใดโชว์รูมหนึ่งอันต้องการแบบนี้เขาจะตอบอันว่ายังไง คุณลูกค้าที่รักครับตรงนี้มันคิดกันได้แบบง่ายๆเลย ถ้าเกิดคุณลูกค้าคุณอันอยากได้แบบนี้ใช่ไหมครับคุณอันอยากได้แบบนี้ใช่ไหมคะเอาเงินมามานี่มานี่ แต่อย่างของอันเนี่ยอันบอกเลยว่าคันนี้จองได้เลยครับอันไม่มีการเรียกเก็บเพิ่มทุกอย่างคือมันจบอยู่แล้วเพราะนั้นรถสวยรถพร้อมใช้รถดีและมีคุณภาพ นี่คือการซื้อรถใช้งานในเชิงพาณิชย์ที่ มันสามารถเอาไปต่อยอดได้ และเราจะดูรถในหนึ่งคันแตกแขนงออกมาเป็นหลายแง่หลายมุมก็ยังได้เลยไม่มีอะไรเยอะมากครับแต่ถ้าเกิดอย่างล้อแม็กคู่หน้าจะเอาลายไหนอันแถมฟรีล้อหลังอันทำให้แล้วตรงนี้ไม่ต้องมาคิดอะไรกับมันมากมายเพราะว่ามันเป็นตัวล้อกระทะแล้วก็ยางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี แล้วเรียบร้อย ต้องซื้อใครล่ะ ซื้อกับอันนี่แหละ และก็ต้องซื้อกับที่ปฏิพัทธ์ออโต้นี่แหละนะครับ ตัวนี้อันขายเท่าไหร่ ตัวนี้อันขายเท่าไหร่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ และเสริมแหนบแบบนี้นะ นะครับ ป้ายแดง สามพัน ราคา ห้าแสน กว่า ห้าแสน กว่า มีเสริมแหนบแบบนี้บวกเพิ่มเข้าไปอีกอะ ห้าแสน กว่า แต่คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นมือสองเนี่ย นี่แหละครับ คือจุดหนึ่งที่คนที่งบน้อย เขาเลือกหาความคุ้มค่ามากกว่า แต่มันก็ต้องเหมือนกับป้ายแดงนะ นี่ไงครับ ของที่คุณตามหานั่นอยู่ตรงหน้าตรงนี้แล้ว ตัวนี้อันขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อย่าตกใจ อย่าตกใจ แต่ถ้าเกิดตกใจรู้สึกว่า โอ้ย ราคานี้กูกูจองแม่งเลย อ่า งั้นได้โทรมานะครับ ตัวนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน ต้นๆ นะครับ ถ้าเกิดจองกับอันตอนนี้นะ ออกรถกับอันเนี่ยสามอย่าง หนึ่งจอง สองจัดไฟแนนซ์ สามรับรถ ตัวนี้อันให้จองร้อยเดียว นี่คืออย่างแรกนะครับ อันให้จอง หนึ่งร้อย บาท สอง สอง นะ อันมีประกันภัยรถยนต์ให้ด้วย สาม อันมีบัตรเติมน้ำมันอีก เก้าพัน สี่ อันช่วยผ่อนค่างวดให้อีก หก เดือน เพราะนั้นในครึ่งปีแรกเนี่ย มันจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เก้าพัน ตีซะว่า เก้าพัน นะฮะ เก้า แปด เจ็ด หก เพราะนั้นในครึ่งปีแรกเนี่ยจะผ่อนเหลืออยู่เดือนละ หกพัน บาท ในระยะเวลา หก เดือนนะครับ ล้อแม็กอันแถมฟรี ใส่ตู้อันทำให้ภาษีพรบอันต่อให้เป็นปีหน้า แล้วก็มีการจดทะเบียนลงเล่มนะครับ อย่างแบบนี้เกินเจ็ดแผ่นไหม มันเกินอยู่แล้ว สิ่งต้องตามมาหลังจากนั้นคงจะทราบกันดีนะฮะ นี่คือคันหนึ่งที่อันเอามามอบให้เป็นตัวเลือกนะครับ ใครที่กำลังหาแบบนี้อยู่ คุณเห็นแล้วว่าหูยกูไม่ต้องไปเสริมแหนบเพิ่มแล้วเว้ย นี่คือคันเดียวจบเลยที่เหลือเอาไปใส่ตู้พร้อมใช้งานได้ทันที ถ้าเกิดเราคิดแบบนั้นเราคิดตรงกัน เราคิดตรงกันปุ๊บ